ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องนะครับผมเนาะ มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะ มาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ เรื่องมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ที่เราจะนำมาเว้าเนาะครับผมในมื้อนี้ก็คือ เป็นเรื่องที่อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ทำการโพสต์หน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวเนาะครับผมเนาะ เฟซบุ๊กส่วนตัวของอีหล่าน้อยก็คืออุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวของอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยได้โพสต์รูปพี่น้อง น่าฮัก น่าฮักเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อย ชูสองนิ้วเนาะครับผมเนาะ สู้ๆ กับแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะ เป็นภาพที่บอกได้เลยว่า หนึ่งภาพแต่ล้านความหมาย หนึ่งภาพแต่มากด้วยความหมายเนาะครับผมเนาะ ต้องใช้คำนี้เลยพี่น้อง หนึ่งภาพแต่มากด้วยความหมาย หนึ่งภาพแต่ล้านความหมาย ร้อยล้านความหมายเนาะครับผมเนาะ สำหรับภาพนี้ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วเนาะครับผมเนาะ ต่างเข้าไปคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ไปเห็นคอมเมนต์คือกันพี่น้อง หลายๆ คอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ โอ้ย เนาะครับผมเนาะ ชื่นใจดีใจแทนอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องแฟนคลับ พี่น้อง FC พ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าน้อยเอง หรือว่าพี่น้องทางวงเนาะครับผมเนาะ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทางวงสาวน้อยเนาะครับผมเนาะ ทั้งคนในวงการก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะ ลูกทุ่งหมอลำ วงการเกี่ยวกับหมอลำเนาะครับผมเนาะ เข้ามาคอมเมนต์กันเนาะครับผมเนาะ โอ้ หลากหลายพี่น้อง อันนี้ต้องบอกว่าดีใจเนาะครับผมเนาะ เห็นคอมเมนต์แล้วก็ดีใจแทนอีหล่าน้อย ปลื้มใจแทนอีหล่าน้อยเฮานั่นล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะ กะบ่าวอีสานก็มีคลิปบางส่วนเนาะพี่น้องที่อีหล่าน้อยเว้าถึงเรื่องนิ้วเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมบ่ อยากทำศัลยกรรมบ่เนาะครับผม อีหล่าน้อยก็ตอบชัดแล้วเนาะครับผมเนาะว่ามันบ่ได้มีส่งผลแหมพี่น้อง มันบ่ได้ส่งผลต่อการใช้ชีวิต การดำรงชีวิตของอีหล่าน้อย ใจกะซื่อๆ เนาะครับผมเนาะ กะบ่อยากเฮ็ดศัลยกรรมเนาะครับผม แล้วกะหลายๆ คนเนาะครับผมเนาะ ถือว่ามือข้างนี้เนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเป็นมือโชคมือหมาน หลายคนก็อยากจับอยากสัมผัสเนาะครับผมเนาะ เชื่อว่าหลายคนอยากจับอยากสัมผัสเนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อเลยเนาะครับผมเนาะ มีคลิปบางส่วนพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเราจั่งกลับมาพูดคุยกันท้ายคลิปต่อเนาะพี่น้อง
คือตอนเนี้ยแฟนเป็นห่วงเรื่องมือของน้องนะ น้องคิดว่าจะศัลยกรรมไหม
ในใจหล่าบ่จ๊ะ คนอื่นอาจจะแนวว่าใหญ่ขึ้นมาไปศัลยกรรมเลยจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าหล่าว่าหล่าคิดว่าหล่าบ่เฮ็ดดีกว่า ถ้าถามว่าอยากเฮ็ดบ่หล่าก็ในใจหล่าก็ซื่อๆเด้จ้ะเพราะว่าหล่ารู้สึกว่ามันก็ส่ำมือปกติของคน
นี่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงอะไรไหม
บ่จ้ะ
มีอะไรฝากถึงแฟนเพลงหน่อยครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยเด้อจ้ะเด้อที่เมตตาหล่าฮักแพงหล่าสู้นำหล่ามาตลอดเนาะจ้ะเนาะ
มันใส่งัว
มือหลาคือหน่อยเทนเนี่ย
ให้เบิ่งคักๆได้โทษเด้อ เนื้อมันคำเนาะ
มันบ่มีกระดูกเด้
โอ้ยอันนี้อ๋ออันนี้บ่มีกระดูกบ่
แม่นจับโลดมันบ่เจ็บดอก
โอ้ ดีสองนิ้วแม่นบ่เนี่ย
ที่แรกมันบ่ได้งอปานนั้นเดะนางไปเล่นกับหมู่ หมู่เหยียบ
อันนี้อันเนี้ย
นี่นี่นิ้วชี้นี่
โอ้เนี่ย
เหยียบเจ็บว่าซั่นไห้ว่าซั่น
เหยียบตาหน่อยอ่ะ
แม่นนอนอยู่นำหมู่
ก็เลยหักมาจั่งซี้เลย
โอ้ย
มือโชคมือหมาน
มือสูงมือหมานไม่แม่คนพิเศษน่ะจะมักมีอิหยังพิเศษที่เกิดมาติดตัวเด้ บางคนถนัดซ้ายบางคนจั่งซี้ล่ะเนี่ยบางคนมีไฝบาง
แต่ว่าหนูดัง พ่อคือดีใจแต่พ่อนั่งอยู่กับคนดัง
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวพี่ถ่ายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
จับมือคนดังไหมวะ
เป็นถ่ายเปิดรายการของรอบ battle ในเทปที่2นะครับ
พ่อคือดีใจแท้พ่ออยู่กับคนดัง
หน้าแบนสิพาพ่อดังหน้าแบนสิพาพ่อรวย
ครับเป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้องพี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้ว มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเราโพสต์หรือว่าที่อีหล่าน้อยเรา ให้สัมภาษณ์เนาะครับผมเนาะทาง ช่องหนึ่งเนาะครับผมเนาะที่ได้เอาไปลงเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับเรื่อง นิ้วของอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาบ่ได้มีเจตนาที่จะบูลลีอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะบ่ได้มีเจตนาที่จะ ชี้จุดด้อยเนาะของอีหล่าน้อยเราเด้พี่น้องบ่ต้องการให้มีดราม่าเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานเฮ็ดคลิปนี้เพื่อให้กำลังใจอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ อยากให้อีหล่าน้อยเรามีความมั่นใจเนาะครับผมเนาะบ่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนิ้วมือเนาะแฟนคลับ FC ให้กำลังใจอีหล่าน้อยอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะแล้วก็เข้าใจเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยก็รับรู้ตั้งแต่มื้อแรกๆพู้นล่ะเนาะครับผมเนาะตั้งแต่น้องบ่ทันออกมาเว้าพู้นล่ะก็ทางบ่าวอีสานก็รับรู้มาแล้วเนาะครับผมเนาะก็ได้รับรู้ จาก บ่ว่าจะเป็นที่เราติดตามคลิปเนาะครับผมเนาะทางช่องทางต่างๆเราก็สังเกตเห็นแต่ทีแรกแล้วล่ะเนาะครับผมเนาะอันนี้เรายิ่งที่จะต้องให้กำลังใจเนาะครับผมเนาะยิ่งหลงรักเด้พี่น้องเด็กน้อยผู้นี้เนาะครับผมเนาะยิ่งอยากให้การสนับสนุนเนาะครับผมเนาะสำหรับ อีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะอยากให้อีหล่าน้อยเราพู้นล่ะไปฮอด ฝั่งฝันเนาะครับผมเนาะไปฮอดจุด มุ่งหมายไปฮอดเป้าหมายในชีวิตของอีหล่าน้อยให้ได้ล่ะพี่น้องช่วยๆกันเนาะครับผมเนาะเราในฐานะ FC พี่น้องเห็นภาพนี้แล้วมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใดแหน่พี่น้องหนึ่งภาพล้านความหมายหนึ่งภาพมากด้วยความหมายหนึ่งภาพร้อยล้านความหมายบ่เนาะครับผมเนาะพี่น้องเห็นภาพนี้แล้ว มีความคิดเห็นกันจั่งใดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับผมเนาะสำหรับบ่าวอีสานเองพี่น้อง เป็นภาพที่ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักเลยพี่น้องเนาะครับผมเนาะภาพนี้เนาะครับผมเนาะถ้าเรา ได้สัมผัสเนาะครับผมเนาะได้รู้จักอีหล่าน้อยเนาะครับผมได้รู้จักแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะเราจะรู้สึกเลยว่าภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักมากเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยสู้ๆเนาะครับผมเนาะแม่หน่อยก็สู้ๆเนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นการ บ่ต้องบรรยายแหมพี่น้องสำหรับภาพนี้แหม แค่ภาพนี้มัน เว้าได้ อีก เป็นล้านเนาะครับผมเนาะเป็นล้านความหมายแหมพี่น้องสำหรับภาพนี้ที่ออกมาแหมเนาะครับผมเนาะแล้วก็ชื่นชมอีหล่าน้อยนะเราเนาะครับผมเนาะที่กล้าโพสต์เนาะครับผมเนาะสำหรับภาพนี้เนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเราก้าวข้ามเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะเรื่อง นิ้วของเจ้าของไปได้เนาะครับผมเนาะกล้าเว้ากล้าพูดกล้าให้สัมภาษณ์เรื่อง นิ้วมากยิ่งขึ้นเนาะครับผมเนาะแล้วก็กล้าโพสต์กล้าเอาลงสื่อโซเชียลมากยิ่งขึ้นเนาะครับผมอันนี้ทางบ่าวอีสานขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยสู้ๆต่อไปเนาะครับผมเนาะเป็นกำลังใจไปนำกันพี่น้อง ครับผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับผมเนาะ คำเว้าใดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะคลิปนี้บอกแล้วพี่น้องไม่มีเจตนาที่จะมาบูลลี่อีหล่าน้อยนะครับผมเนาะไม่มีเจตนาที่จะเอา หลายคนอาจจะว่าเป็นปมด้อยของอีหล่าน้อยมาเว้าเนาะครับผมเนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าอีหล่าน้อยณขนาดนี้แล้วแฟนคลับอีหล่าน้อยณขนาดนี้ มองว่ามันไม่ใช่ปมด้อยเลยนะครับผมเนาะนี่ล่ะมือโชคมือหมานเนาะครับของอีหล่าน้อย ครับคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม